สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อปาหนันนะคะ เราเป็นนักกิจกรรมคนข้ามเพศ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าวันนี้ปาหนันมาเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับความรัก หืม หน้าอย่างนี้มีผัวกับเขาด้วยเหรอ แต่ความรักของปาหนันนั้น ไม่ได้มาในรูปแบบของความโรแมนติก แต่เป็นรักในการประกวดนางงามค่ะ เด็กน้อยคนนี้ ตั้งแต่จำความได้ ชอบดูการประกวดนางงาม มาตั้งแต่อายุห้าขวบ เรามองว่าการประกวดนั้นมีความขลัง มีความเป็นเวทีอันทรงเกียรติ และทำให้อยากรู้ว่าผู้หญิงที่เขามาเดินบนเวทีทุกคน ใครที่จะได้มงกุฎและครอบครองสิ่งที่เรียกว่าเวทีอันทรงเกียรติในค่ำคืนนั้น แต่ว่าเราจะมีกำลังใจสำคัญในการดูคนเดียวไม่ได้ สาเหตุที่เราชอบดู เพราะว่าคุณยายเป็นคนที่มาคอยเก่งนางงามด้วยกัน บนบนทีวี คืนช่องสาม ช่องเจ็ด Miss Thailand Universe Miss Thailand World หนึ่งในร้อย เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง ใครได้ยินกันไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันคือตำนาน แต่ว่าทุกอย่างนั้น ปาหนันได้เขียนเส้นเรื่องของตัวเองไปแล้วว่า มันเป็นรักที่เป็นไปไม่ได้ บ้านของเราก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน คือเรื่องของเงิน บ้านเราไม่ได้รวยค่ะ แม่ก็เป็นอาชีพรับจ้าง พ่อก็เป็นข้าราชการที่เลิกกับแม่ไปแล้ว และไม่ได้อยู่ด้วยกัน ส่งเสียมาแค่นิดแค่หน่อย ตอนนี้จำความได้ อายุ สิบสอง ปี ปี สองพันเก้า บ้านเราเริ่มติดอินเทอร์เน็ต เราก็หาข้อมูลทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับนางงาม จนทำให้เราค้นพบทางสว่างว่า ฮะ มันมีเว็บบอร์ดนางงามด้วยเหรอ เอาไว้คุยกันเรื่องนี้เฉพาะด้วยเหรอ ทุกคนอาจจะเคยเข้าบ้าง ก็คือเว็บ ทีเพเจน ดอท คอม อาจจะคุ้นหรือไม่คุ้นก็แล้วแต่ แต่ว่ามันทำให้ปาหนันนั้นได้เปิดโลก เปิดข่าวสาร แล้วก็เห็นวงการภาพกว้างของการประกวดมากขึ้น แล้วก็ศึกษาย้อนไปทั้งนางงามไทย นางงามต่างประเทศในอดีตในพาสย้อนหลัง และทีนี้ในปี สองพันสิบสาม ปาหนันเจอบุคคลต้นแบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปเชียร์จังเลยอะเขาคือดอกเตอร์ชาลิตาแยมวันนัง ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบสาม ในปีนั้น เราอยู่ม ห้า เราบอกแม่ว่า แม่ไหนๆก็ดูนางงามมาตั้งแต่เด็กแล้วอะขอไปดูสักครั้งหนึ่งได้ไหม ขอไปดูจริงๆสักครั้งหนึ่งได้ไหม แม่แม่ช่วยสานฝันหนูได้ไหม แม่บอกว่า ตอนนี้บ้านเราอะเงินยังไม่พร้อมลูก แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่า แม่จะหาเงินที่ไหนไป เอาเป็นว่าเราไปกันปีหน้านะ เราไปกันปีหน้านะ จนวันนั้น ดอกเตอร์ชลิตาได้คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันสิบสาม จริงๆ อีกปีหนึ่ง เราจึงมีโอกาสได้ไปดูการประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ ดังรูปค่ะ นี่คือความทรงจำอันล้ำค่าของปาหนันมากๆ เพราะว่าเป็นการไปดูณขอบเวทีจริง ถึงแม้ว่าผลประกวดปีนั้นจะไม่ได้ตรงใจกับแฟนนางงามหลายๆคน แล้วก็มีข่าวดราม่าจนถึงนางงามที่ชนะต้องออกมาสละสิทธิ์ก็ตาม แต่ว่ามันสร้างโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่ามันคือ valuable experience ที่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ ได้ดูก็ได้ดูมาละ ต่อไปเนี้ยความฝันของเรามันไม่สิ้นสุดแค่นี้ ก็แอบคิดไว้ในใจลึกๆว่า อืม สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องไปดูประกวดนางงามจักรวาลถึงที่ให้ได้ แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะคะว่าจับพลัดจับผลูปี สองพันสิบแปด Miss Universe ดันมาจัดที่ Bangkok Impact Arena เมืองทองธานีซะงั้น เอาแล้วทำยังไงล่ะ เงินก็ไม่มี ไม่รู้ว่าเป็นโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปาหนันเรียนอยู่ปีสี่มหาลัยพอดี ในปี สองพันสิบแปด คุณตาได้โทรมาบอกว่า เดี๋ยวตาจะกู้เงินให้ก้อนหนึ่ง ไว้เป็นทุนการศึกษา เอาไว้ต่อต้นทุนชีวิต เอาไว้จ่ายค่าหอ เอาไว้เรียนในมหาลัย ขอโทษนะคะ อีนี่ก็เอาตังค์อันนั้นอะไปดูนางงามเลยค่ะ บัตร สี่พัน นั่งบนดอย ดังรูปนะคะ อืม เนี่ย ภายใต้ความเฉิดฉายก็จะมีความดราม่าและความทุจริตมาก่อนนะคะ และ ไม่รู้เหมือนเป็นอาถรรพ์เลยหรือเปล่า เพราะว่า เวลามี financial crisis หรือว่ามีปัญหาทางด้านการเงินอะไรส่วนตัวเนี่ย และได้รับโอกาสอะไรที่มันไปดูนางงามระดับใหญ่ๆอย่างเงี้ย ผลประกวดจะไม่ค่อยถูกถูกใจกองเชียร์สักเท่าไหร่ ปีนั้นฟิลิปปินส์แคทริโอนาเกรย์ก็ได้มงไป ตอนนี้ตอนนี้คนไทยชอบมาก แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนอะอืม เหมือนโดนเหยียบกลางอก อืม เหมือนโดนปล้นมงคาบ้านอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากองเชียร์ฟิลิปปินส์กับกองเชียร์ไทยจะไม่ค่อยถูกกัน และตอนนั้นอะปาหนันก็แบบ เอ่อมีธงเนาะ มีธงแล้วก็แบบโบกสะบัดเงี้ย แล้วคน เนี้ย แล้วคนฟิลิปปินส์อ่ะเขาก็เดินล้อมหน้าล้อมหลังใช่ไหม เขาก็แบบมาทักทักคนแปลกหน้า เขาเห็นว่าเราเป็นคนไทยถือธงไทยอยู่ เขาก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะไทยแลนด์ ขอบคุณค่ะไทยแลนด์ ในใจกูคือแบบ เอาจ้า หรือว่าถ้าหากว่าในใจนะคะในใจ ถ้าเอาแบบแบบอย่างนี้ก็ค่ะอีดอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ผ่านไป แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นช่วงปีสี่ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ตอนนั้นเนี่ย ปาหนันอะต้องฝึกงาน ด้วยความที่เป็นคนข้ามเพศ และเกลียดระบบราชการมากๆ เกลียด เกลียดแบบเกลียดมากอะ เราก็เลยรู้สึก รู้สึกว่าเราอยากทำงานในสายเกี่ยวกับ เอ็น จี โอ สนใจในประเด็นผู้หญิง สนใจในประเด็น sex worker เราก็รู้สึกว่า ทุกอย่างเนี้ยมันหลอมรวมตัวเรามาตลอด จนทำให้เราได้เป็นนักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชน อันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวหนึ่งที่แบบว่า เคยมีคนเอามาลงนะคะ ว่าแบบร้องเรียนมหาลัยตัวเองขอให้แต่งกายตามเพศสภาพได้ ตอนนั้น ปาหนันเริ่มทำยังไพรคลับแล้ว เป็นกลุ่มเยาวชนเพื่อความเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็รู้จักกับพี่ๆเครือข่ายภาคประชาสังคมมากมาย อุ้ยเราสนุกมากในการแบบไปยื่นหนังสือที่รัฐสภา เราสนุกมากที่ได้ขับเคลื่อนเชิงประเด็น เราสนุกมากที่ได้ไปเป็น guest speaker บรรยายอะไรต่างๆ เราสนุกมากในเรื่องของการอ่านหนังสือว่าอะไรมันคือสิ่งที่ แอล จี บี ที ไทยยังถูกเลือกปฏิบัติอยู่ และเราจะแก้ไขมันยังไง รู้วิธีการ เอ่อ วิธีการช่วยเหลือหรือว่าทำเพื่อทุกๆคนรวมถึงตัวเราในชุมชนเหล่านี้อย่างไร แต่เราเจอเพื่อนๆที่เป็นนักกิจกรรมด้วยกัน เรารู้จักกันในแค่แวดวงการทำงาน และพอมีโอกาสได้ไปคุยถึงชีวิตส่วนตัวกันปุ๊บ เขาก็ชวนเราถามว่าเธอชอบอะไร เธอชอบทำอะไรในชีวิตประจำวัน เราก็เลยบอกว่าเราชอบดูนางงามแบบพูดแบบมันมั่น แต่ว่า reaction ของคนกลุ่มนั้น เขามาบอกว่า โห ฉันน่ะไม่คิดจะดูเลย มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าอภิสิทธิ์ชน มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนนั้นไม่เท่ากัน แล้วก็ทำให้เป็นอะไรที่เป็น beauty standard ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันมีไม่ได้และเกลียดมากๆ เอ้า ในใจตอนนั้นคือ เอ้า อีดอก แต่เราจะไปพูดแบบนี้ต่อหน้าเขาก็ไม่ได้เนาะ เราก็เลยนึกในใจว่า ต้องยอมรับก่อนว่าตอนนั้นเสียใจมากๆที่ได้ยินประโยคนั้น แล้วทุกคนเชื่อไหมคะว่ามันทำให้ชีวิตปาหนันหลงทางเลยนะ ปาหนันไม่รู้ว่าเราควรจะไปต่อในเส้นทางนี้ดีไหม เพราะว่าสิ่งที่ทุกๆคนเชื่อในการผลักดันอะทำไม ทำไมทุกคนต้องอ้างอิงตามหลักการทุกๆอย่างที่มันถูกฟิกซ์มาแล้ว และสิ่งที่มันผิดแผกไป อย่างเช่นในเรื่องของมาตรฐานความงามอะมันเป็นเรื่องที่ผิดและไม่สามารถที่จะ compromise ประนีประนอมกันได้เลยเหรอ มันทำให้ปาหนันรู้สึกโกรธ รู้สึกหลงทาง รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ รู้สึกไม่รู้ด้วยว่าจะเอายังไงต่อกับอนาคต เพราะว่ามีทางชอบทางเดียวคือการเป็น เอ็น จี โอ ปาหนันชะงักไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆ แต่ด้วยความที่สถานการณ์มันเลือกแล้วอะระหว่างสิ่งที่ชอบมาทั้งชีวิต กับสิ่งที่อยากจะผลักดันให้มันสำเร็จอะเราก็เลือกความเป็นตัวเองก่อน เราก็เลือกรันไปในสิ่งที่ชอบเลยค่ะทำให้เขาเห็นด้วยความเชิดด้วย energy ที่เชิด ว่าฉันสามารถที่จะดูนางงามได้ และมากกว่านั้น ฉันสามารถเป็นติวเตอร์สอนนางงามได้ โดยการพูด การเดิน การปรับ attitude ของการประกวด แล้วเราก็ถ่ายรูป ถ่ายผลงานของเราลงไปใน Facebook ว่า โห ฉันปั้นคนมงได้แล้วนะจ๊ะ ก็มีคนที่เคย train มา จากที่เขาเป็นนางงาม no name เขาก็สามารถเข้ารอบ top สิบห้า Miss Universe Thailand ได้ และอีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าของมงกุฎ Miss Grand ลำปางได้ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยเหมือนว่า <laughs> กูตบหน้ามึงสำเร็จละ แต่ตบด้วยผลงาน อะไรแบบเนี้ยเหมือนชีวิตชีวิตเหมือนเหมือนเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเนาะเพราะว่าแบบเอะอะเอะอะล้างด้วยความสะใจเอะอะล้างด้วย portfolio อะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกว่าภูมิใจมากๆ เพราะว่าเราได้ เอาชื่อเสียงของเราใช้ไปในทาง ใช้ไปเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์ได้ ดูค่ะ ให้ผลงานมันฟ้องเองว่าเราดังแค่ไหน ดังจนโดนหมายเลยค่ะ แต่ชด แล้วสิ่งที่สำคัญน่ะ ปาหนันน่ะ ได้ถูก สอนด้วยแนวคิด เวลาเราต่อสู้ในเรื่องของประชาธิปไตยอะ หลายๆคนเพื่อนๆนักกิจกรรม หรือว่าเพื่อนๆนักรณรงค์นี่แหละหรือว่าคนที่ไปม็อบนี่แหละถ้าใช้ภาษาง่ายๆอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดว่าแบบ ทุกอย่างมันจะต้องลงถนนทุกอย่างมันต้องสู้ให้ถึง หัวชนฝาที่สุดเฮ้อะไรอย่างเงี้ย แต่ในระดับของการต่อสู้อ่ะมันมีแตกต่างกันเพราะอะไร เพราะว่าวัฒนธรรมอำนาจนิยมอ่ะมันยังครอบอยู่มันยังครอบอยู่ในชีวิตการทำงานของเรา เราจะสังเกตเห็นได้ว่าแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมการประกวดบางอย่างหรือว่าอุตสาหกรรมบันเทิงอะไรบางอย่าง ก็ยังถูกครอบด้วยคนที่เขา มองว่าเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมหรือว่าเป็นเอ่อของหวานกะทิอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ปาหนันอะคิด ได้แต่ตอนนั้น คิดได้นานแล้วแหละความจริงอะฉลาด <laughs> ว่าคนเราอะสามารถที่จะช่วยเหลือ support ประชาธิปไตยอะได้ในระดับที่มันแตกต่างกัน มันไม่ใช่แค่ว่าจะต้องลงถนนเท่านั้นหรือว่าต้องออกมาเย้เย้เย้มาบูบูบูมาพร้อมสู้ชนเท่านั้นแต่ว่าเราสามารถจะ support เบื้องหลังได้ เป็นหลังบ้าน แล้วก็ผลักดันคนที่เขาพร้อมจะออกสปอตไลท์ได้ ปาหนันรู้สึกอิ่มเอมใจมากนะคะเวลานางงามมาสะกิดสะกิดบอกว่าแบบ น้องปาหนันสู้ๆนะพี่อะ อยากออกไปมากๆแต่พี่อะ ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นน่ะ จะโดนด่าจะโดนผู้ใหญ่ด่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาแอบแอบแอบชูสามนิ้วใส่เงี้ยเงี้ย เงี้ย เออ <laughs> มันมีจริงๆคือแบบบางคนที่เป็นพิธีกรที่แบบว่า ปาหนันก็หลงรักอะไรเงี้ยเขาก็มาบอกว่าโหสู้ๆนะครับน้องปาหนันแล้วก็แบบอย่างนี้เหมือนกันอย่างนี้เหมือนกัน แต่เนี้ยเลือกปฏิบัตินิดนึงเพราะว่าเขาหล่อ <laughs> เห็นไหมนิสัยไม่ดีเห็นไหม beauty standard เนี่ยอืม แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว anyway ค่ะทุกคน สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือรัฐไทยมันกดทับเราหนักมาก จนถึงวันนี้ เราได้เห็นนางงามอ่ะเข้ามาจอยในเรื่องของการเรียกร้องสิทธิ์ร่วมกับเรามากขึ้น ดังภาพที่เห็นก็จะรู้ว่า นางงามเข้ามา support ในเรื่องของขบวน Pride หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการสื่อสารการตอบการตอบคำถามบนเวที การแสดงทัศนคติรอบ keyword มันทำให้เรารู้ว่าการเป็นนักเคลื่อนไหวอ่ะ มันสามารถมีแรง support ได้ในหลายๆ way นะ มันไม่ใช่ว่า ไม่ได้ออกมา ลงถนน แล้วจะต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ด่าเขาว่า อืม อีเนี่ยเป็นคนที่แบบผลิตซ้ำ beauty standard มันไม่ใช่ค่ะ การช่วยเหลือมันมีหลายระดับ ถ้าหากว่าคุณด่าเขาแล้วก็ทำ mindset เหมือน radical เหมือนว่าเขาไม่มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้เลย ไม่เอาเลย มันหมายถึงว่าคุณอาจจะขาดกลุ่มคนสำคัญที่จะช่วยผลักดันงานของคุณนั้นให้ไปสู่ความสำเร็จและถึงฝั่งฝันได้ เนี่ยค่ะ ดังรูปก็จะเห็นว่า นางงามก็ควบคู่กับ social movement ได้ แล้วก็แอบมีมุมตลกนิดๆในใจด้วย ก็คือทุกคนเชื่อไหมว่าคนที่พูดวันนั้นน่ะว่าแบบ เป็นอะไรที่ไร้สาระ beauty standard ทำให้คนไม่เท่ากันน่ะแหมตอนเนี้ยเป็นเพื่อนสนิทกับนางงามค่ะอีดอก ในใจกูนี่แบบ วันนั้นน่ะมึงไม่ได้พูดแบบนี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เชิดเห็นไหมว่าสิ่งที่ปาหนันเลือกและสิ่งที่ปาหนันศรัทธา มันมาพร้อมกับ ความสะใจ แล้วก็มาพร้อมกับความภาคภูมิใจในตัวเอง ปาหนันอยากจะอยากจะให้ทุกคนจำภาพของคนคนนี้ ว่าเป็น คนข้ามเพศที่เป็นนักเรียกร้องประชาธิปไตย เป็นคนที่โดนหมาย เป็นคนที่เป็นสามกีบ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือปาหนันอ่ะมีจิตวิญญาณ มีหัวใจ ที่ศรัทธากับเวทีการประกวดมากๆ มันไม่ได้อยู่แค่ชีวิตของปาหนัน แต่มันอยู่ที่สายเลือด มันทำให้ปาหนันนั้นได้หลอมรวมเป็นคนคนนี้ ที่เห็นว่า อุตสาหกรรมการประกวดความงามอ่ะ มันมีคุณค่ากับชีวิตปาหนันมากเพียงใด ปาหนันจะไม่ยอมตายง่ายๆค่ะ ถ้าหากว่า Miss Thailand ยังไม่ได้มงสาม Miss Universe เท่านี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ